ลับ เมื่อกี้ผมถึงบอกแล้วบอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวโรคความรุนแรงนะครับ พวกรายละเอียดในการรักษายาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เนี่ยเราเปิดเผยไม่ได้ แต่ในมุมกลับกันเนี่ยนะครับ คนที่รักษาเนี่ยตัวแพทย์ผู้รักษาเองนี่นะครับไม่ไม่เป็นความลับนะครับ ไม่เป็นความลับ แล้วก็ตัวตัวโรคเนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันนะฮะ ขอใช้คำว่าไม่เนียนก็แล้วกัน ถ้าเกิดคนไข้ที่วิกฤตเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะลงทุนผ่าตัดเนี่ย มันแสดงว่าอาการของโรคที่สองเนี่ยมันจะต้องหนักจริง นะครับ แพทย์ถึงจะเสี่ยงที่จะ ทำการผ่าตัดแสดงว่ามันคุ้มค่า ยกตัวอย่างคนที่เป็นโรคหัวใจโรคทางสมองอะไรเงี้ยนะครับมันมันวิกฤตอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่รักษาอันนี้ก็ตายยกตัวอย่างเช่นเป็นไส้ติ่งอักเสบเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ หรือว่าเลือดออกในสมอง นะครับ ก็ต้องบอกว่า อันนี้ไม่ได้บอกชื่อก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเราทราบนะฮะว่าโดยโดยการให้ข้อมูลจากคนที่ ในโรงพยาบาลตำรวจนี่แหละที่ว่า ทนความอยุติธรรมไม่ได้ นะฮะก็บอกว่า ทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็เป็นหมอทางสมอง นะครับวันที่รับวันแรกนะเอาหมอทางสมอง แต่ว่าไม่มีปรากฏหลักฐานใดๆนะครับว่าทักษิณเนี่ยได้เข้าสู่ห้องฉุกเฉินและห้อง ไอ ซี ยู ไม่เชื่อท่านไปตรวจสอบได้ สเตรทเลยนะครับตรงไปซึ่งโอเคต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีนะครับในการที่จะบอกว่ามีห้องเพราะห้องพิเศษส่วนใหญ่คุณลองไปลองแอดมิทสิมีใครที่ สามารถที่หาห้องพิเศษได้บ้าง โรงพยาบาลจุฬาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันไม่หาได้ง่ายๆนะครับ
กรณีเนี้ยค่ะขอขอเข้าไปที่โรคของคุณทักษิณเลยได้ไหมคะว่าเป็นโรคความดันโรคโลหิตโรคปอดเนี่ยค่ะมันเข้าเอ่อมันเข้าเกณฑ์ในการรักษาเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ วันในโรงพยาบาลได้หรือเปล่าคะตามหลักทางการแพทย์อะ
ถ้าถ้าจำได้นะครับเอ่อวันที่ วันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนี่ยผมไปที่ที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจก็บอกแล้วบอกว่าโรคพวกนี้เนี่ยสามารถรักษาด้วยยาต่างๆเนี่ยนะครับยาฉีดหรืออะไรเนี่ยสามารถให้รักษาโดยเอ่อให้เร็วได้ลดความดันได้อย่าว่าแต่ว่าให้กลับ กลับคุกได้เลยนะครับสามารถทำผ่าตัดยังได้เลยครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกหัวใจวายความดันสูงนะครับโรคหัวใจถ้าโรคหัวใจเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเส้นเลือดตีบตันในพวกนี้ โรงพยาบาลตำรวจสามารถทำได้ครับนะที่เรียกว่า cardiac cath เนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นก็ออกข่าวมาเลย ว่าทำ cardiac cath ไป นะครับแล้วต้องคอยติดตามอาการหรือว่าอะไรก็ออกมาสินะครับอันนี้ก็เรียกว่าไม่เนียน เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมคิดว่าตัวแพทย์ที่เขาดูแลรักษาอยู่เนี่ยเขาก็ให้การรักษาตามตามสมควรอย่างถูกต้องแต่ว่าเนื่องจาก story ที่ว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันจะต้องรุนแรงต้องหนัก นะครับอย่างนี้นะใครให้อยู่ห้องห้องพิเศษ คนไข้อาการหนักทุกคนที่อยู่ห้องพิเศษแล้วอาการหนักนะครับเขาทำยังไงครับ ต้องย้ายลงไป ไอ ซี ยู ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยยังไงก็ผมผมว่าคนที่เป็นแพทย์เป็นประชาชนทั่วไปที่มีสติปัญญาแล้วรักความเป็นธรรมเนี่ยเมื่อเห็นสตอรี่แบบนี้ก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นเป็นเรื่องตอหลดตอแหลนะครับมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นผู้ที่ช่วยกันสร้างสตอรี่เนี่ยต้องรับผิดชอบเหมือนกับเรื่องของพาสปอร์ตหรืออะไรที่เคยเคยคนที่ทำให้เนี่ยก็ต้องติดคุกครับ
วันนี้คณะ วันนี้คณะกรรมาธิการตำรวจนะคะได้ไปตรวจเยี่ยม แล้วก็ปรากฏว่าการไปตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ค่ะ ก็ไม่สามารถเจอคุณทักษิณตัวเป็นๆได้ เจอแค่ได้แค่หน้าลิฟต์แล้วก็ทางแพทย์ทางโรงพยาบาลบอกว่าเป็นในเรื่องของพรบข้อมูลส่วนบุคคลเปิดเผยไม่ได้แล้วก็ให้เยี่ยมไม่ได้ถ้าจะเยี่ยมก็ไปขอกรมราชทัณฑ์ วันนี้ค่ะในมุมมองของของคุณหมอมองพิรุธหรือมองความผิดปกติอะไรของการตรวจสอบของกรรมาธิการในวันนี้ไหมคะ
คืออย่างที่ผมบอกแล้วนะครับบอกว่าข้อมูลของผู้ป่วยเนี่ยเปิดเผยไม่ได้ แต่การที่ตัวทักษิณชินวัตรยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจเป็นสิ่งที่ต้องเปิดเผยได้ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมาย เขาไม่ใช่คนไข้ทั่วไป ใครแบบนี้แต่เขาเป็นนักโทษ เพราะฉะนั้นการเปิดเผยว่านักโทษที่ปกติต้องอยู่ในเรือนจำแล้วก็จะต้องมาเอ่อมาส่งตัวมารักษาเพราะมีอาการผิดปกติคุณจะต้องยืนยันได้ว่าตัวนักโทษคนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจครับ การที่ตัวแทนของโรงพยาบาลตำรวจมาแถลงอ้างมั่วๆนะครับแพทย์แพทย์ทั้งประเทศเนี่ยยอมรับไม่ได้ครับ การอ้างข้อมูลแบบนี้ยอมรับไม่ได้ เราไม่ได้บอกว่าทักษิณเป็นโรคอะไรยกเว้นว่าเขาแถลงออกมาเองสี่โรค หมอตุลจะไปรู้ได้ยังไงครับไม่เคยตรวจเขาอะเรารู้จากสื่อมวลชนทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนเนี่ยก็คือว่าจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่นอกคุกได้คุณต้องมีอาการหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมต้องมาในวันนี้เพราะว่าฟังแถลงของ โรงพยาบาลตำรวจนะและกรมตำรวจที่มีต่อกรรมาธิการนี่แหละครับ ผมบอกได้เลยบอกว่าอันนี้คือการอ้างมั่วอ้างสิทธิ สิทธิของผู้ป่วยก็คือว่าทักษิณเป็นโรคอะไรรุนแรงแค่ไหนรักษาอะไรอย่างนี้ตัวยาเป็นอะไรห้ามเปิดเผยครับยกเว้นทักษิณอยากให้เปิดเผยยกตัวอย่างเช่น วันที่เขาอยากให้เห็นตัวเขาเนี่ยออกมาเอ็กซเรย์เข็นมาอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเปิดเผยอันนี้เขาอนุญาตเองให้ถ่ายรูปแต่ขอโทษนะครับไปตรวจสอบเลยครับคนที่รอบตัวทักษิณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจแม้แต่คนเดียวครับ เล่นบาหีให้ประชาชนทั้งประเทศดู อย่าคิดว่าคนจะไม่รู้ คนในโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ทนไม่ไหวนะครับคนที่เขารักความเป็นธรรมเขาก็มีอยู่คนที่เกลียดความอยุติธรรมก็มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รับใช้ทักษิณอยู่นี่นะ บอกได้เลยไปดูอดีตเลยใครรับใช้ทักษิณติดคุกทั้งนั้น
คุณหมอครับ ขอขอถามเป็นความรู้ครับ ผู้ป่วยที่มีภาวะเสี่ยงที่จะป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วฮะทางอาการขั้นไหนมันถึงเรียกว่าความเสี่ยง และมันเสี่ยงถึงขั้นที่จะไม่เข้าไปรักษาในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้เลยไหม
ยังไม่เคยได้ยินว่าอันที่หนึ่งยังไม่เคยได้ยินว่าทักษิณชินวัตรอ้างว่าลิ้นหัวใจรั่ว นะครับ วัยอย่างทักษิณเนี่ยโรคที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยนะครับก็คือหัวใจหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดหัวใจตีบตันที่ผมอ้างถึงเมื่อกี้เพราะว่าเป็นโรคที่พบบ่อยที่สุด หัวใจ โรคลิ้นหัวใจเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นขนาดนี้ถ้าเป็นจะเป็นมานานแล้วนะครับแต่ลองเทียบดูสิครับ ถ้าคนเป็นลิ้นหัวใจรั่วจนอาการหนักวิกฤตนะครับมันเตะกระสอบทรายโคมโคมโคมโชว์ชาวบ้านทั้งโลกได้ยังไงมันจะหลอกลวงใครอยู่ ไม่นานเนี่ยเตะกระสอบทรายโชว์นะครับที่พูดมานี่ผมไม่ได้เมคขึ้นเองเราเอาตามหลักฐานที่เขาเป็นคนโชว์ทั้งสิ้นนะครับเตะกระสอบทรายขนาดนั้นนะครับหมอตุลยังเตะไม่ได้เลยครับ
คุณหมอครับ และอาการป่วยของสี่โรคเนี่ยฮะมันจะมีอาการไหนหรืออาการป่วยไหนที่จะนำเข้าไปสู่การป่วยภาวะลิ้นหัวใจรั่วได้ไหมฮะ
ความดันโลหิตสูงรุนแรงที่นานจนกระทั่งหัวใจวาย หัวใจจะต้องโป่ง ที่หัวใจที่เขาเรียกหัวใจโตเนี่ยลิ้นหัวใจจะปิดไม่สนิท นะครับผมเป็นหมอสูแต่ผมจบหมอทั่วไปสามารถตอบได้เลยว่าถ้าอันนี้เนี่ยนะครับก็คือจะต้องจะต้องเป็นโรคหัวใจรุนแรงความดันสูงมานานจนกระทั่งหัวใจโตแล้วลิ้นหัวใจปิดไม่สนิทครับแต่มันจะไม่ใช่โรคลิ้นหัวใจที่ทุกท่านรู้จักกันทั่วไปพวกนั้นเนี่ยเป็นหัวใจรูมาติกหรือหัวใจลิ้นหัวใจแต่รั่วแต่กำเนิดนะครับแล้วนั้นจะลิ้นหัวใจรั่ว
แบบกำลัง
นะครับผมขอยืนยันนะครับจะสร้าง story อะไร
คนกำลังตามแปดพัน
ต้องเนียน อย่าลืมนะครับ
กดออกไปสองหมื่น
ถ้าเกิดท่านโกหกแม้นิดเดียวคนทั้งประเทศซึ่งในนั้นมีหมออยู่มากมายเขาจับตามองท่านอยู่
ชวนคุณแม่มาออกอยู่
เขามีความรู้ความสามารถที่จะประเมินสิ่งที่ท่านร่วมกันสร้าง story เรื่องเป็นเท็จออกมาเขาสามารถจับโกหกท่านได้หยุดนะครับอย่าทำอย่าช่วย นะครับเรามาในวันนี้เพื่อที่จะ เรียกร้องต่อรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเจ้ากระทรวงของกรมราชทัณฑ์นะครับซึ่งบัดนี้เนี่ยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็บอกว่าก็แล้วแต่ทางโรงพยาบาลตำรวจจะรายงาน แน่นอนครับการรายงานเมื่อกี้ผมบอกแล้วบอกว่ามาตราสองหกเก้าของประมวลกฎหมายอาญาถ้าเกิดผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์หรือบัญชีหรือกฎหมายแสดงความเห็นอันเป็นเท็จมีความผิดตามกฎหมายโทษจำคุกสองปีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ รัฐมนตรีบอกว่าขอเป็นแบบเหมือนกับ Mister Postman เป็นนายไปรษณีย์ก็แล้วแต่กรมราชทัณฑ์ว่าไงโรงพยาบาลตำรวจว่าไงท่านต้องดู นะครับถ้าปรากฏภายหลัง ถ้าปรากฏภายหลังว่าข้อมูลจากโรงพยาบาลตำรวจผ่านกรมราชทัณฑ์มาที่รัฐมนตรีผ่านปลัดนิรัฐมนตรี แล้วทักษิณชินวัตรไม่ได้มีภาวะวิกฤตจริง ทวีสอดส่องก็ทวีสอดส่องเถอะ ได้ไปส่องอยู่ในคุกแน่นอนครับ หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ท่านรัฐมนตรี ผมแล้วแปลกใจนะครับ ผมนี่นะครับ ถ้าเกิดไม่เป็นนักกฎหมายหรือว่าอะไรเนี่ย ใครกันนะจะอยากเอาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มีอย่างเดียวก็คือต้องการมาช่วยทักษิณชินวัตรใช่ไหม ขอย้อนไปหน่อยนะครับ ถามว่าการขอพระราชทานอภัยลดโทษเนี่ยนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ย รัฐมนตรีเมื่อได้รับแล้วตอนนั้นคือรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย คุณได้เอาเข้าครม.ก่อนหรือเปล่า จะส่งมาในที่ที่ สำนักราชเนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีมติครม.นะครับ ผมเคยต้องช่วยคนที่ติดคุกมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ขอพระราชทานอภัยโทษ แต่โดนอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับ บล็อกเอาไว้เพื่อให้ตายคาคุก เพื่อให้ตายคาคุก นะครับ ต้องทำอย่างนี้ครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ถึงปลัด ปลัดมาถึงเจ้ากระทรวง เจ้ากระทรวงจะต้องนำเข้าครม.มีมติครม.ให้ส่ง สำนักราชเลขาธิการแล้วถึงนำขึ้นโปรดเกล้านะครับ เพื่อที่จะทรงมีพระราชทานอภัยโทษลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการแพทย์ แต่เราตั้งข้อสงสัยว่า รักษาการรัฐมนตรี นะครับ กระทรวงยุติธรรมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมีรักษาการครม.อยู่ ท่านได้ทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า หนึ่งห้าเจ็ด อีกคนครับ